ให้ป้าให้คุณยายกินหน่อยให้คุณยายกินหน่อย ให้ป้ามา
หยอกไม่ให้จริงๆแล้วก็ไม่ให้หรอกจริงๆแล้วก็ไม่ให้หรอก เอามาเร็ว มาเดินมาเร็ว เก่งเดินมาเร็วไม่ถอดน้ำเม็ดอะค่ะ มาเร็ว
กินเก่งด้วย
<laughs> เอามาเร็วลุก อืม อ่าเดินมาดีๆเร็วอ่า อ่าค่อยๆเดินลูกอืม อ่ามา อืมอะไรอะไร อืมเอาอะไร อ่าแม่ซื้อข้าวก่อนแม่ซื้อข้าวก่อน อืม แม่ซื้อข้าวก่อนนะ อ่า อืม อ่าใส่ไว้ก่อนแม่เก็บไว้ก่อนนะถือขวดนมไว้ก่อนนะคะอ่า ไปแม่ซื้อข้าวก่อนนะ อ่ะไปจีเดินไปเดินไปแม่ซื้อข้าวก่อน <laughs>